สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Line Ranger นะครับวันนี้วันปิดลีก PVP นะครับก็เป็นวันเสาร์นะตอนนี้เนี่ยผมก็ ลองปั้นตัวทดแทนมาในส่วนของ เบลโพไซดอนนะครับเดี๋ยวผมขอ reset ศักยภาพนิดนึงนะ ก็ขอ reset ก่อนแล้วกันนะครับ คือลองใช้เบลตัวตลกดูว่ามันจะ work ไหม อันนี้ผมก็เพิ่งปั้นไปนะครับเอ้าเฮ้ยมันเพิ่มไม่ได้นี่หว่า ไม่มีเพิ่มศักยภาพมางานงอกแล้ว ผมไม่น่ารีบรีเลยไม่เป็นไรนะครับ โอ้เสียดายมันไม่มีเพิ่มศักยภาพนะไม่งั้นก็น่าจะโหดกว่านี้นะครับ ผมเพิ่งปั้นไปนะ ยังไม่รับเพชรไปนะครับ จริงๆก็ยังไม่น่าปั้นหรอกแต่ว่า ผมก็มองว่ามันยังเป็นตัวโหดอยู่นะครับก็เลยปั้นมาไว้ก่อนนะ อยู่ไหนวะเนี่ยตัวนี้นะครับ ยังไม่รับเลยนะก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยรับ ใช้แร่ กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้ร่างไหนดี เดี๋ยวผมสลับเป็นอัลต้าดีกว่า แร่เราเยอะอยู่นะครับ โอเคกดไป อันนี้ cooldown เหลืออยู่ 4.5 วินะครับ คือผมอยากเอามาเปลี่ยน อันนี้เขาเรียกว่ายกเลิกอมตะแล้วก็ให้มันเปลี่ยนเป็นกล่องนะครับมี damage 30 เท่านะ อันนี้ cooldown 13 วิหรือเปล่าน่าจะ 13 วินะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันมีบอกทักษะแล้วนะว่ารอเท่าไหร่นะครับเช่น skill 1เนี่ยรอทักษะอยู่ที่12 วินะครับ skill 2รอทักษะ 13 วินะครับอันนี้ผมมี item ก็คือไอศครีมนะครับลดรอทักษะ 42% นะครับก็เลยเหลือแค่ เท่าไหร่วะเนี่ย skill 1เหลือ 7 วินะครับ skill ที่ 2ก็เหลืออยู่ที่ 7.5 วินะครับก็ประมาณนี้ ก็มาลองดูว่าจะไหวไหม ก็ไป PVP กันนะครับ นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับก่อนเลย คือน่าจะ PVP ยาวๆนะครับ รับไปอีก37 ขนลุงนะครับ อีก 40 นาทีก็จะปิดลีกนะครับตอนนี้ผมอยู่Master 2นะครับ ที่คะแนนรอบนี้อ๋อมันปิดไป 2 วันนะคะแนนมันก็เลยยังไม่พุ่งสูงเท่าไหร่โอ้โหแต่ว่าตั้งรับแพ้ยับนะครับ โอ้โหทีมแต่ละคนแบบ โหดเกินนะครับเดี๋ยวผมขอจัดทีมนิดนึงนะ ทีมป้องกันผมน่าจะจัดละเอาบาวตัวตลกไปเรียบร้อยนะครับคือผมเอามาแทน โพไซดอนดูนะ แล้วก็ทีมโจมตีก็ เปลี่ยนก่อนเอาบาวตัวตลกลง มันก็ buff ช่วยเพื่อนนะครับ skill 1มัน buff ไอเนี่ย เพิ่มระยะโจมตี 10% นะครับแล้วก็รอเพิ่มทักษะเพิ่มการใช้ทักษะเนี่ย 40% นะครับแล้วก็สะท้อน damage นะ ตัวนี้แหละที่ต้องการนะครับก็ลองดูว่าจะไหวไหม มาดูนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเสกเป็นกล่อง ไปโอ้โห คนไทยขอข้ามแล้วกันนะครับ เจอดัต ธาตุไฟมีอยู่โอ้โหธาตุไฟตัวเดียว ไม่เป็นไรน่าจะเสกได้หมดอยู่มั้ง แต่ว่ามันแพ้ทางดัตนะครับมารอดูว่าจะไหวหรือเปล่า ปล่อยไป อย่าลืมดูว่าใช้แร่เท่าไหร่ใช้แร่213นะครับ ผมใช้เกียร์3จุดนะ โอเคปล่อยไป เหมือนกระตุกนิดนึงนะ คือผม เพิ่มเสียงเอฟเฟกต์มันก็เลย กระตุกนิดนึงก็เป็นกล่องนะครับดู เอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่าผมใส่เกียร์ที่เพิ่ม ความแม่นยำทักษะนะครับก็คือ 39% เนี่ยเป็นกล่องยาวๆนะครับ โมโหนะครับเพราะว่าเดือนเมื่อกี้เนี่ยเปิดมาได้เจมมืดนะครับ ก็เบาตัวตลกแทนไปเลย เหมือนสบายขึ้นนะ ผมขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์เสียงก่อน ขออนุญาตปิดเหมือนมันกระตุกนะครับ เสียง โอเคเดี๋ยวประมาณนี้ให้ดูเกียร์ใหม่นะครับเกียร์1ก็จะเป็น อันนี้ครีมอัจฉริยะลีโอนาร์ดนะครับ เกียร์มันก็ดีอยู่แต่ว่าเพิ่มอัตรา ความแม่นยำทักษะไปนะครับ 39% ส่วนเกียร์2เนี่ยถุงมืออาร์เธอร์นะครับ ก็อันที่4ก็จะเป็นลดแร่อีก1จุดนะครับมันก็มีลดแร่อยู่แล้ว 30% นะครับช่องที่2ก็อีก 30% นะรวมลดแร่ทั้งหมดก็คือ60 77.4% นะครับบวก สมบัติอีกประมาณ 9% นะก็ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับใช้แร่ค่อนข้างน้อยก็ลุยต่อมา เพราะว่าน่าจะพอไหวอยู่ อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับผมก็จะใส่เพลงแทนแล้วกันนะ ไปลุยไป คือมันก็ buff ให้เพื่อน skill ไกลขึ้น 10% นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ ไทกะก็จะได้ไกลขึ้น อีกประมาณ 50 จุดนะครับ skill ไป โอ้โหฝั่งตรงข้าม กดอย่างไวนะครับ แต่ถ้ามี skill ไอ้นี่มีเกียร์ที่ โดนแน่นอนนะครับก็คือไม่เหลือแน่นอนเพราะว่าชนะได้อยู่ เนี่ยเป็นกล่องนะครับเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะ เป็นกล่องไป12วินะครับ ยาวๆไป โอเคได้อยู่ ใส่กล่องไปนะครับ นี่โดนไป โดนกล่องไปนะครับ เรียบร้อย อัดหน้าป้อมไปโทว่าไปสกัดไปนะครับ ผมว่าชิลอยู่นะ โอเค รอบนี้ไม่รู้ว่าจะขึ้น Master 1ไหวหรือเปล่านะครับแต่ว่า เหลืออีก37นาที ขอข้ามแล้วกันนะ มีตัวบินด้วย มีบัสเต็ดนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ แต่ว่ามีตัวบินนี่แหละตัวปัญหาก็ผมเปลี่ยนทีมอีกทีมหนึ่งนะมีตัวสกัดบินนะครับ เจอตัวสล็อตแล้วก็ตัวอนูบิสอีกโอ้โหปล่อยลงกับไอ้สล็อตรัวนะครับ ก็รอลุ้นนะครับตัวข้างหลังจะเป็นกล่องไหมก็เป็นกล่องไปแล้วนะครับเนี่ยสล็อตก็เป็นกล่องไป ลงก็โดนกล่องนะครับ ตัวบนมาแล้ว แต่อย่างน้อยก็มีสะท้อนอยู่นะ ถ้าเจอไอ้ตัว หายเนี่ยแซลลี่แม่มดมัน skill ไปมันก็จะได้ตายเองนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นข้างหลังก่อน โอ้โหนอนสเปรย์แล้ว แต่ว่าตายไปละไอตัวบิน ผมว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เกียร์ดีพอสมควรนะครับอันนี้ผมเกียร์7ดาวทั้ง3ชิ้นนะครับ เสียดายมันเป็นตัวเก่านะก็เลยเพิ่มศักยภาพไม่ได้นะครับผมก็เลยรีฟรีไปเลย โอเคเรียบร้อยนะครับ เป็นกล่องกันไป โอ้โห ไม่เป็นไรเพิ่มแร่ 1,000 ก็อยู่แค่ 1,200 นะ เบาตัวตลกเรานะครับ ยิงไป 2,000 ได้213นะครับใช้แร่ค่อนข้างน้อยเลย เดี๋ยวผมต้องเก็บรูบี้เพื่อ เปิดเกียร์ให้มันได้ดีๆนะครับ สรุปเมื่อกี้ชนะได้อยู่นะ รอบนี้เจอธาตุไฟ โอ้ธาตุไฟ2ตัว ได้อยู่ได้อยู่ผมคิดว่าไหว อาเดียนใช้ให้หมดนะครับตอนนี้ ไปลุยไป โดนเสกกล่องไปนะครับ เรียบร้อยคิริว โดนเสกไป แต่ว่าของผมมันไม่ได้ใส่เกียร์เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะ แต่ว่ามันก็มี skill ในตัวนะครับ รอให้อลิติกิ buff เนี่ยมันก็เพิ่มอัตราการใช้ skill เพิ่มมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะให้ skill เร็วขึ้นอยู่ นะแล้วก็มันมีเพิ่มอัตราการใช้ทักษะในตัวนะครับ ผมก็เลย ก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ นะ skill จิกๆแน่นอนนะครับ เรียบร้อยเป็นกล่องไปนะครับ ให้ลีกสูงก็เล่นได้นะ แต่ว่าเกียร์ต้องดีนะครับ เพิ่มคะแนนไปเดี๋ยวดูเหมือนโดนตีไหมเนี่ยโอเคยังไม่โดนตี ลุยต่อ ขอข้ามนะครับ โหหม้อบินอีกแล้ว ธาตุไฟไป2ไอ้ตัวเดียว เราลุยหมดนะครับ ตอนนี้ ผมว่าก็โอเคนะ ผมก็ใช้แทนบาวโพไซดอนไปเลย จริงๆเนี่ย บาวตัวตลกผมมันเวลแค่140เอ้ย155นะ มันบวกแค่3นะครับ ก็ ตัดสินใจบวกไปเลย อีก17ตัวนะครับ เอามาใช้ไปเลยนะครับ กดไป คือผมมันก็เป็นธาตุน้ำนะ ก็เลยเอามาแทนใช้ตัวนี้ โพไซดอนดีกว่า อย่างน้อยมันก็ทะลุอมตะนะครับ โอ้โห รอบนี้ตึงว่ะ แต่ก็เป็นกล่องไปอยู่ เป็นกล่องไปเป็นแถบอยู่นะ เอาดี เอานอนสเปรย์ไป โอ้โห ทั้งสล็อต ทั้ง หม้อบินก็มา เดี๋ยวดูก่อน เขาพัดมาละ โอเค เราจะได้ตัดสินใจง่ายๆนะครับ มันยิงไป โอเค โล่มาทีหลัง โอ้โห สล็อต โอ้โห เดี๋ยว อดัม คืออดัม น่าจะโดนไอ้เนี่ย บาวเยลลี่ skill ลำเนาปุ๊บ แล้วพอพัดนะครับ มันกลับมาเป็นฝั่งตรงข้ามอีก นะ ก็เลยเสียฟรี โอ้โห หม้อบินทำไมเยอะจัดวะเนี่ย เดี๋ยว หม้อบินมา หม้อบินมา โอ้โห หมากรุกเหลือตัวเดียว เวละหมากรุก ใครจะแตกก่อนกันวะเนี่ย โอ้ มันมาเยอะเกินนะครับ รอบนี้ โอ้โห เราเรียบร้อย ตีทีเดียว ตาย โอเค พัดได้อยู่ ผมขอดูฝั่งตัวเองก่อนแล้วกัน เฮ้ย พัด จิ้มไป โอเค จิ้มไป จิ้มอีก เอ้ย มันมาถึงแล้ว จิ้ม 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 จิ้มไป โอ้โห ใจหาย ไอตัวข้างบน อ่ะ ไป ลุยต่อไปนะครับ ลุยเยอะๆ โอ้หม้อบินอีก มาสู้กับเจมืดนะครับ เราไม่กลัวละ คือเดือนที่แล้วเปิดไม่ได้นะครับ 2,400 รูบี้เรา อุตส่าห์สะสมมาตั้ง 3 เดือน ไม่ 3-4 เดือนเลยนะ เนี่ย เปิดไป มา พัดไป ยิงไป โอเค ตายเยอะอยู่ ดัดก็ดัดเถอะ เอลิสเรายังไหวนะครับ เอลิสเราฟันได้ เนี่ย โดนเป็นกล่องกันเยอะนะครับ ไปเอาสิ รอบนี้สบายแล้ว แต่ว่าไอเทมใช้ไปหมดนะครับ โอเค เรียบร้อย ชนะต่อเนื่องไป 32 ครั้ง ไป ลุยต่อ อันนี้ตัวบินไหมเนี่ย ไม่ใช่ตัวบินนะ โอ้โห แต่ว่าเอาเรื่องเหมือนกันมา เราไม่มีตัวใหม่สักตัวนะครับ เรายังใช้ตัวเก่า อนูบิสก็ไม่มี บาสเต็ดก็ไม่มี เปิดไม่ได้นะครับ เอลซ่ามา โอ้โห เดี๋ยว เบาตัวตลกเราจะรอดไหมเนี่ย เบาตัวตลก ยืนได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ พัดไป เลือด 40 กว่าล้านนะครับ เบาตัวตลกแล้ว โอ้โห แร่เพิ่ม ยับยับเลย ไป เพิ่มต่อไป โอ้โห รอบนี้ ไม่น่าจะไหวนะครับ เอาเรื่อง โอ้โห โอเค ได้อยู่ ตายไปเยอะอยู่นะ แต่ก็ รอบนี้ เฮ้ย แร่ทำไมขึ้นเยอะอย่างวะเนี่ย รอบนี้แพ้ยับนะครับ ลองสู้กับตัวใหม่ดูเนี่ย ไม่ไหวทีมเรา ทั้งสล็อตเจมม่วงนะครับ ตัวก็โหดเนี่ย ถ้าไปดูเกียร์อีกทีนึงนะครับ แบบน่าจะโหดสัสๆเลย ดูเกียร์นะครับ เกียร์จันทรา 7 ดาว หน้าแรก 15 ชิ้นนะครับ หน้าที่2 อีก 15 ชิ้น 30 ชิ้น ไม่น่าเลยเรา เกียร์ก็ยิ่งโหดกว่าเราเยอะนะครับ ไปสู้ต่อ เจอไอ้หม้อบินอีก มีหม้อบิน มี เขาเรียกอะไร มิลิมนะครับ มิลิมผมก็มีนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็ธาตุไฟใช้เป็นเอลิสอย่างเดียวเลย เอาเป็นตัวชนไป มันก็ เขาเรียกว่าอะไร ลดระยะสร้างนะครับ ระยะเวลาหนึ่งนะ กดไป โคนี่นักเรียน ตัวเก่านะครับ แต่ว่าก็ยังโหดอยู่ สายแทงธาตุน้ำ กดไป โอเคได้อยู่นะ แต่ว่าผมจะหนักในตัวข้างบนอีกแล้วเนี่ย เลือดยังเยอะอยู่ ได้อยู่ โอเค ไม่ห่วงละ คือผมห่วงตัวข้างบนไงเมื่อกี้ ในหม้อบินเหลือตัวเดียวแล้ว มา โอเค ยิงไป เรียบร้อยนะครับ Master 1 คะแนนห่างเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห บวกแค่2 เราแพ้ไปก็นับใหม่นะ อีก 30 กว่าคะแนนนะครับ ข้ามมาเถอะไอตัวใหม่เนี่ย คือไม่น่าจะไหวทั้งสล็อตทั้งเนี่ย ขอผ่านนะครับ โอ้โห ตึงจัดนะ เดี๋ยวก็ลองดูนะครับ มีตัวสล็อตนึง แต่ว่าโอกาสเราชนะนี่ก็น้อยนะ แต่ว่าก็อยากลองดูนะครับ มีกบ ไอตัวกบบินเนี่ยผม ก็มีนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ คือก็ปั้นแม็กไปแล้วแหละ แต่เหมือนข้างล่างมันโล่งๆไงไปรู้ เสกไป โดนสตันไปเนี่ย โทวะ เข้าไปลึกอยู่นะ ได้อยู่โดนเสกไปแล้ว โอ้โห เขาปล่อยโทวะมาแค่ ตัวเดียวเหมือนกันนะครับ เฮ้ย แต่ว่าแร่มันเพิ่มจัดนะ ของเขาโทวะตัวเดียวครับ ของผมทั้งโทวะ แล้วก็ ฮิมาวาริ ไอตัวกบนี่ก็ อือหือ โอ้โห แร่ เพิ่มแร่ที่ เอ้า เฮ้ย ลืมดูอ่ะ อันนี้ว่ามันเอาอยู่แล้ว ขอผ่านในตัวบินเลยแล้วกันลืมดูเลย ถ้ายังเจอทีมเดิมมาเนี่ย เดี๋ยวขอข้ามก่อนแล้วกัน เล่นยากอ่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ขึ้น Master 1นะครับ ไป เจอโยตัวใหม่อีก ไป เราลุยหมดอะตอนนี้ ขอแค่ไม่มีตัวบินนะครับ คือเล่นเหนื่อยนะ กันยากเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่มีเกียร์ดีอะ อ่ะโอเคมา อ่ะโดนเสกไปโทวะเราไปยืนข้างหน้าละ โอ้โหตายอย่างเร็วเลย อ่ะเอลิสเราโทวะไปยืนข้างหลังละ อ่ะก็โดนเสกเป็นกล่องเยอะอยู่นะครับ อ่ะยิง missile ไปก่อนเลย อ่ะโทวะกระโดดต่อละ โอเคกันไม่อยู่แน่นอนนะครับแบบนี้ อ่ะโทวะโดดไปอีก อ่ะโทวะ2ตัวละ อ่ะรอบนี้ no item ไป no item ไปนะครับ โอเคเรียบร้อย ไม่เจอตัวบินผมว่าง่ายกว่า แต่ว่าเกียร์เขาก็น่าจะโหดนะครับ คือเลเวล regen ละ regen 75อ่ะเกียร์ก็ไม่ต่างกับผมเท่าไหร่นะผม อ่ะดีกว่านิดนึง ไปลุยต่อ อือหือ อ่ะ มีตัวแก้ลำนำเย้ายวนนะครับแต่ว่าเราใส่กล่องไง ชินจังก็มาไป ชินจังเจอไทกะ ไทกะเป่าลูกเป่า อ่ะปิดไป โอ้ยิง missile อ่ะวิ่งไปไทกะ ทางไทกะโทวะเรายิงฉีดไป ก็ไม่น่าจะไหวอะ แต่ว่าเบาตัวตลกก็เสกเยอะอยู่นะครับ เฮ้ยโดนไปเยอะเหมือนกันนะ ข้างหลังนี้ก็โดนไปเยอะนะครับ ก็คือมันพอมันมาอยู่รวมเป็นทีมเนี่ย เบาตัวตลกก็ช่วยได้เยอะนะ เนี่ย ก็โดนเสกกล่องไปนะ12วิ พอๆกับเจมม่วงมาเนี่ย เจมม่วงก็12วินะ อ่ะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ชนะไป แต่ว่าไอเทมก็ใช้ไปหมด อ่ะใกล้ขึ้น Master 1แล้วนะครับ อ่ะ ขอไม่มีตัวบิน แซลลี่หิมะก็อยากใช้นะ แต่ว่าเพิ่งเวล140นะครับ อ่ะปล่อยไป มี buff อมตะด้วยไป เป่าตัวตลกโอเคเป็นกล่องไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวตู้สล็อตเป็นนำอีก อ่ะกดแช่ไปดีกว่าใช้ให้หมดนะครับ อ่ะโทวะไปละโทวะกระโดดไปไม่โดนสตันครับมีโล่ โอเคแต่ว่าโทวะไปติดหน้าป้อมเรียบร้อยแล้ว โหสล็อตทำไมแกมันถึกอย่างนี้ โอ้โหโทวะเรา เอลซ่าฟันเอาฟันเอาอะไรเนี่ย อ่ะโดนเสกเป็นกล่องไปดีหน่อยโอ้โห แต่ว่าข้างหลัง ไม่น่าไหวว่ะ นี่โดนเสกกล่องไปเยอะอยู่นะ Master 1เราจะขึ้นง่ายๆได้ไหมเนี่ย เหลืออีก20นาทีนะครับอันนี้โอ้โห อัดวิดีโอไป24นาทีละ เหมือนเราโชว์โง่แพ้ชนะแพ้ชนะ อ่ะคัดทีมดีๆละ โอ้ขอข้ามแล้วกัน โอ้โห บัตเตอร์แล้วก็ ศักยภาพ2เหรอเอ้ย2,134ตันของเขาละ2,000มาน่าจะไหวอยู่ ตัวไม่ค่อยต่างกันเยอะนะครับ มา อ่ะโอเค ฟันไป อ่ะดาวินชีดาวินชี เอ้ามันไม่ตายสักทีมันดาวินชี ไทกะเป่ามันดิ ไทกะเออเอาเป่าไม่โดนอีก โอ้โหมันก๊อปปี้แบบ ยื้อกันพอสมควรนะครับ มา อ่ะโอเคได้ละรอบนี้ คือเราขยับดันไปเรื่อย อ่ะฝั่งนู้นเริ่มบางละ อ่ะเรียบร้อยอ่ะยิงมิสไซล์ยัดไปอีกลูกหนึ่ง อ่ะรอบนี้ชนะแล้วนะครับ Master 1ขึ้นยังเนี่ย เอ้าคะแนนยังขาดอีกเหรอหรือว่ามีคนมาตีแล้วโอเค ก็ว่าอยู่ ขึ้นยากเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้บัตเตอร์ โทวะอ่ะ เจสสิก้าเนโครแมนเซอร์ดีที่ยังเวล140อยู่ แต่ว่าเราไปเจอสล็อตนะครับไป อ่ะปล่อยไป โอ้โหเบาตัวตลกยืนน้ำหน้าอีกแล้ว เจอ นอนสเปรย์ skill หายหมดนะครับ อ่ะโทวะอ่ะยังดำหน้าไปอยู่ได้อยู่ ไปยิงไปนะครับ ดีที่มันยิง ทะลุ map แต่ก็ไม่น่าจะไหวนะเนี่ย ฝั่งนั้นก็ เอาเรื่องนะครับ โหนอนสเปรย์เรา เจสสิก้าไป เดี๋ยวรอดูยื้อก่อน โอ้โหแร่ตึงมากเลย โอ้โหไม่น่าจะไหวแล้วเดี๋ยวผมขอพักก่อน โอ้โห โดนไปทุกตัว ไทกะก็โดนไปละ อ่ะโอเคบางตาหน่อยเพราะเมื่อกี้ ได้ skill แช่นะครับแล้วก็ยิง missile ไป อ่ะโอเคเริ่มเจาะได้ละ เกือบเหมือนกันนะครับเอาเรื่องอยู่ เหลือ16 นาที โอเค Master 1ขอ cap นิดนึง ดูเกียร์เขานิดนึงนะครับ โอ้7 ดาวทั้งชุดเลย มี6 ดาวกระดิ่ง ก็ว่าอยู่ตึงชิบหายเลยนะครับเนี่ยเกียร์6 ดาวแต่ว่าโหดจัดนะ หาต่อไป แต่ละตัว ข้ามไปแล้วกันนะครับ เอลซ่าโทวะ ตัวใหม่ เดี๋ยวลองดูนะ แต่เห็นว่าตัว ไอ้ตัวนี้เนี่ยก็ยังโหดอยู่นะ ลืมชื่อมาละ ตัวที่มันมีร่าง9 ดาวนะครับ เหมือนค่า skill มันดีนะ แช่ไปก่อน เดี๋ยวเกือบกดโล่ไป เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเกือบยิง missile ไป ยิงไปเอาเฮ้ย มาไทกะยิงไป นอนสเปรย์ เนี่ยยิงไป โอ้โหเดี๋ยวเจาะไม่ถึง นอนสเปรย์เพิ่มไล่ โอ้โหตึงจัดฝั่งเราแบบบางลงชัดเจนนะ ดีที่โทวะยังเข้าได้อยู่ คือผมต้องเรียกหนอนมาให้ได้ก่อนตอนนี้ ไม่งั้นเจาะไม่เข้านะครับโอเคได้ละ เบาตัวตลกเมื่อกี้ เสกกล่องไปทั้งแถวเลย โอ้โห เกือบไม่รอดนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็โอ้โห 30 นาทีละ อ่ะผมก็จะได้ลุยต่อนะ มันเหลือแค่อีก13 นาทีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ผมก็จะได้ไปลุยต่อนะครับ โอเค ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ